ครับ
สองตัวมันสิบ่ได้สามงวดสิติ
ป๊าดเดี๋ยวสามงวดแล้วบ่พ่อ
อืม สองตัวสามงวดเลยบอกพ่อ
โอ้ยพูดแล้วดวงดีเด้
อืม
อืม
เบิ่งดวงก่อน
คันดวงดีได้สามตัวเลยบอกค่ะ
พูดแล้ว
ปาด
รวยซ่าตัว
ด้วยซ่า
แม่นสองตัวมันน่ารวย
ค่ะ สามตัวค่อยร้อยไว้เนาะค่ะ
แม่น เอ่อสิบแปดสิบเก้าเจ็ด สิบหกสี่ หนึ่ง แปดเก้าสิบ สองเจ็ดสิบสี่สอง สิบสองสิบเอ็ด ยี่สิบแปด สิบสองห้า สองเจ็ดสิบสี่สอง สิบเอ็ด หกเจ็ดแปด ห้าลบหกเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหกเหลือห้าเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ตกยาก เห็นบ่ยากที่นี่ เลขสองเป็นทรัพย์ทับคู่ของบ่หาก็ได้ดอกเมียหาไว้ถ่าอยู่เฮียนพุ่น
อืม
อืมก็ดีค่ะ
สร้างว่า
เอาบ่สร้างว่าจังได โชคลาภคู่ครองเป็นทรัพย์
ครับ
มันสู่เมียได้บ่หาเงินเดี๋ยวนี้ เมียในดวงนี้
ครับ
ไปดูทรัพย์โชคลาภ อย่าใส่แต่บุญเก่าหลายบุญเก่ามันเอามานำบ่อึดบ่อยาก
อืม ครับ
ไปดูตำแหน่งโชคลาภเลขเกียรติหมายถึงคู่ครองไปดูตำแหน่งคู่ครองเลขสองคือเลขทรัพย์ เดี๋ยวนี้มาตกญาติเลขสองเป็นทรัพย์ทับคู่ครองเลขคู่ครองโชคลาภเลขโชคลาภทับทรัพย์ ดวงมันอยู่นำเมียคนนี้เดี๋ยวนี้
อืม
โชคลาภดีอีหลีเมียนะ
ครับ
ในดวงนี้
ครับ
บ่หนีใดดอกดวง เออ
ดีป่ะพ่อ
เลี้ยงเงินเลี้ยงทองคันลูกว่าเป็นต้อนี่โอ้ยกล่องโจโกอยู่
อืม
ลูกขนไปหลายเติบอยู่ดอก อ่าวันพ่อสอยังเมีย
สองห้าหนึ่งห้า
อันนึงคือกัน
ครับ
เอาสิให้ตัวใดแล้วมันก็ให้ตัวนี้ตัว
ฮึ
หืม
ได้ตัวเลขแล้วนะครับผม
มันก็จะให้สิบห้าตัวเดียว
ไอ้ยา
สิบห้าตัวเดียว
อายุห้าสิบเอ็ดถ้าตีกลับถ้าออกพศมันตรงหนึ่งห้าตัวเดียวกันระหว่างปีกับพศ
อืม
ตกตำแหน่งญาติเลขสอง ไปดูเลขสองคือโชคลาภ หนึ่งสองคือเลขสิบเอ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นเลขเจ็ด เพราะสองตัวนี้ทับเจ็ด เจ็ดโชคลาภเจ็ดมาแน่นอน
อืม
ในดวง
ครับ
แต่หาก็มาได้ดีละ
หากันมาได้บ่พ่อ
เออ สอง ตัวนี้ไปทับเจ็ด สองเจ็ด ตำแหน่งเลขสองคือเลขหนึ่ง คือเลขสิบเอ็ดโชคลาภไปดูโชคลาภเลขเจ็ด ห่วยเจ็ดมันมาบ่มันหลายงวดแล้วบ่
รายงวดละพ่อ
โชคลาภเลขเจ็ด
ครับ
แต่เป็นเลขทับคู่ครอง ไปดูคู่ครองกับพ่อสอเดียวกันอายุเท่ากัน หนึ่งห้า เป็นตัวเด่นเด้อ
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าเป็นตัวเด่น
บ่ให้หลายดอก ให้สามงวด
โอ้โหสามงวดพ่อ
งวดละตัว
อืม
งวดละ
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
อ๋อ
หืม
แต่ว่าดวงนี่ดีบ่พ่อ
บ่บ่โอ้ยดีตัวเนาะ
อ๋อครับ
บ่เสียแต่ว่า
ครับ
คู่ครองหาเงินมานมาน
ครับ
ปีแล้วมาแต่ปีอายุห้าสิบตกทรัพย์โชคลาภคู่ครองเหมือนเดิม
อืม
แต่เลยเดือนเกิดตุลาพฤศจิกาท่านว่า จะเดือดร้อนนับลูกแน่
ครับ
ตกมิตรเลขห้าหมายถึงบริวารลูกไปดูบริวารแปดโรคภัยลูกคือที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุ
อืม
ดวงอาจารย์แหล่บ่ค่ะ
เลยเดือนตุลาไปดอก
ครับ
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา
อ๋อ
เอ่อไปฮอด ตุลาพฤศจิกาท่านว่า พยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในเด้อ
ครับ
ฮะ
พยายามทำบุญนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นดวงของอาจารย์แลนะครับผม
โอ้เดี๋ยวดีอีหลีเลขเขาเด้อ
ครับ ครับผม
อืม
มีมีตัวไหนบ้างครับผมอาจารย์แหละ
มี
ห้าหนึ่ง
มีหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้า
หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดพี่น้อง
หนึ่งห้า
อืม
อายุเจ้าของพอดี
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับผม เลขของอาจารย์แลนะครับ
ดวงอาจารย์แหล่เนาะเดี๋ยวเขียนดวง
ครับ
เอา
อาจารย์แหล่กัน
วันนี้
วันนี้จะรวมเลยข
หนึ่ง
<coughs> แม่
องหมอดูด้วยนะฮะ
หนึ่งหนึ่งยังบ่อาจารย์แหละหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด วันนี้ ของพ่อเลยครับ
อ่ารวมกันเลยนะครับวันนี้
เออ
ค่ะพ่อฝันบ่ค่ะ
โอ้
อืม
ตามความฝัน
พ่อหมอฝันบ่เนาะค่ะ
ฝันว่าได้ร้องไห้
อืม หลัง
ยังไงไปไห้
หลังจากปล่อยเลขมาแล้ว
ศูนย์แม่น ศูนย์หลายไห้ ไห้เครียดให้เมียว่าซั่น
ค่ะ
ว่าเมียจักไปไส
ครับ
โมโหหลายศูนย์จนไห้
ให้ทั้งให้ทั้งศูนย์
แม่น
แต่ต่องวดที่ผีมาให้สามตัวเดี๋ยวค่ะฝันจั่งใด
เออเพิ่นบ่ให้บอก
โอ้ ผีน่ะบ่ให้บอก
เขาบ่ให้บอกก็อำว่าตามเขาหั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นเขียนให้โลดแม่นบ่ค่ะ
แต่หมอว่ามันก็บ่มักดอกเขาฮ้องว่าจั่งซั้น ไปมักตัวพี่ตัวตัวเก่าเด้อ สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์นี่มากกันบ่ค่ะ
เออมันสิถืออาจารย์แลพี่
<laughs>
ฝันว่าให้แล้วก็ถือมีดดวงหนึ่ง
โอ้ ย
เป็นหนึ่งแน่นอน
อืม
อืม
โอ้ฝันมาได้หรอพ่อ
ฝันว่าถือมีด
ถือมีด
อืม
ซื้อหยังไปซื้อมีดดาบดวงกาพี่
อืม
ที่ไปฟันข้อเมียว่าซั่นศูนย์หลาย
ครับ
ในฝันนี่
อืม
ให้พร้อมมันมันศูนย์ว่าให้ว่าเครียดดิโมโหศูนย์หลายนะ
ครับ อืม
แต่ถือมีดอยู่ไม่เรียกว่าสิบหามันที่เป็นศูนย์หาตัวศูนย์
นั่นตัวเดียวกันขอรอดีป่ะ
เออมีดที่เป็นหนึ่งด้วย
อืม
หนึ่งห้าเป็นอาจารย์แลนแหละอ่าสอง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์พี่น้อง
เออ
บัดนี้เลขดวงมาแห้ง
แอปซี่โทรมา
ค่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่ข่อยถามแน่ว่าซั่น
อืม
ถามอีหยังล่ะเต่าเข้าบ้านข่อยว่าซั่นเอาเต่าเข้าบ้านนั่นสิเป็นอีหยังเป็นนิมิตที่ดีเขาทิศใดตะวันตกว่าซั่นโอ้ยเพิ่นเอาโชคมาให้ตัวหั่น
อืม
อืม
บ้านเลขที่หยังสองห้าศูนย์
โอ
โอ้
้
โอ้ก็เลยเน้นเนาะ
ตัวเดียวกันเลย
เป๊ะเลย
บัดนี้ผีมาเขียนให้แปดแปดเจ็ดนี่เอาบ่ค่ะ
เอาคือเก่า
แต่เพิ่นบ่ให้เว้าแม่นบ่ตัวนี้
แม่น
เพิ่นว่าจั่งใดจั่งบ่ให้เว้าปู่
เอาเพิ่นอย่าบอกไผเด้อว่าซั่นบ่บอกที่ล่ะ
เขียนให้เลยบ่ค่ะ
เขียนให้เนาะบ่ได้บอกแม่เนาะพ่อเนาะ
เขียนให้เนาะ
เบิกทรัพย์เป็นคนเว้า
เขาว่าจังซั่นเนาะ
เออเบิกทรัพย์ผลเว้าพ่อหมอบ่ได้เว้าเนาะ
บ่แล้วบ่ได้บอกเด้
เออ
อืม
ผีมาเขียนเลขให้แปดแปดเจ็ด
อ่า สองสี่สองห้านี่เลยค่ะ
คันบอกคนสิมามาหาอีกว่าซั่น
เลข เลขดวงแม่นบ่พ่อสองสี่สองห้าที่ปล่อยมาที่แรก
อืม
เออเลขดวง
ดวงดวงมาดวงมาแรงมันบ่ค่ะ
มาแรง
ดวงมาแรง
มักหลายสองสี่นี่ซื้อมาแล้วสองสี่เนี่ยบ่แม่นแปดคู่หรอบ่
อืม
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 ลอตเตอรี่
ลงทุนมาแล้วหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เรามาฝันว่าไห้มันบ่ค่ะคุณหมอ
แม่น
กันว่าให้ร้องไห้ศูนย์
ร้องให้ถือมีดเด้สิไปฟันเมียว่าซั่น
อืม
ห่วยมันเป็นบ้าอีหยังล่ะ
อืม
คันในฝันนั่นว่าถ้าฝันว่าร้องไห้จะหมดเคราะห์หมดโศกจะมีโชคมีลาภว่าเอาแทนที่สิมีเคราะห์กลับสิเป็นจังซั่น
ครับ อืมไม่ทำในไฮแดงใจห้องในไฮอยู่ป่ะ
แม่น
อืม
จานแลให้จนหมอนเปียกค่ะ
อืม
อ๋อหมอยังสิมาให้อยู่พี่น้อง
สองคือ
ครับผมวันนี้ก็เป็น
ครับ
ทับ
แนวทางนะครับของหมอดูตาทิพย์นะครับเอฟซี
สองทับเจ็ดกับสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับผม นะฮะครับวันนี้มีทั้งเลขดวง
หนึ่งห้า มันเป็นมาออกอายุที่ล่ะ
ของอาจารย์แหล่ด้วยนะครับเนาะ
อืม
อายุพศมันเป็นตัวเดียว
นะครับแล้วก็หมอดูตาทิพย์นะครับผมอาจารย์แหล่อดไม่ไหวต้องได้
หนึ่งห้าอายุห้าสิบ
มาหาหมอดูตาทิพย์เลยนะครับเนาะ
แต่ส่วนมากก็ออกอายุมันปีนี้
ครับ ไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขของอาจารย์แหล่นะครับ
ไม่ ถือว่าได้เงินแล้ว
พ่อเลขจ้ะ
นี่นะครับเลขดวงอาจารย์แหล่นะครับผม
แล้วผีเขียนให้ว่าบ่ให้บอกไผว่าซั่นแปด
บ่เขียน
หนึ่งเจ็ด
แปดเจ็ด
เขาบอก
หนึ่งห้า
เขาบอกเลย
พี่พี่บอกเลยบอกว่า
สองเจ็ดนะครับ
เออข่อยยังบ่บอกไปนี่
นี่นะครับ
กูพ่อเขียนออก
อืมอืมเพิ่นเขียนให้ ผีขี้ถี่ติพ่อ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของอาจารย์แหล่ ครับผมอันนี้ก็เป็นคลิป ของ หมอดูตาทิพย์นะครับผมแล้วก็อาจารย์แหล่นะครับดูดวงนะครับอาจารย์แหล่กลัวนะฮะไม่ยนจนไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ